ทำไมเหมือนเวลาเจ๊บอกเลขแล้วกระตุกค่ะ วันนี้สวยมีราศีจังค่ะงวดนี้จะปังอีก คือเออวันนั้นน่ะเจ๊ที่เจ๊เล่าให้ฟังอ่ะความฝันเจ๊ใช่ไหมเจ๊ฝันว่าแบบว่า ได้ยินเสียงปืนดังมาก แบบได้ยินเสียงปืนทั้งคืนเลย นะคะเหมือนมีคนยิงกัน ไม่รู้ดิ ไม่รู้ว่าเจ๊โดนยิงแต่จำไม่ได้แน่ใจนะแต่รู้ว่ามีแต่เสียงปืน นะคะในฝันนะคะแต่เจ๊ไม่รู้ความหมายมันแปลว่าอะไร นะคะก็คือว่าอยู่ที่ อยู่ในฝันนะคะได้ยินในเสียงปืนแต่หลายคนบอกว่าแปดแปดเจ๊เห็นคอมเมนต์ทุกคนแบบพิมพ์ว่าแปดเจ๊ค่ะว่าแปดมาแน่ค่ะแปดค่ะแปด ไม่รู้แปดอะไรทุกคนก็บอกแปดเนาะ แต่เจ๊นุกก็ชอบแปดหนึ่ง แปดหนึ่ง ชอบ ชอบนะชอบ ชอบแปดหนึ่งแต่เขียนลงให้ในนี้แล้วไม่ต้องกลัว เขียนลงให้ในนี้แล้วค่ะ บอกเลยว่าชอบแปดหนึ่งถ้าสมมติมันจะมีแปดนะ ชอบแปดหนึ่ง เออชอบแปดหนึ่งแต่เขียนลงให้ในนี้แล้ว โอเค เดี๋ยวให้ทุกคนจิ้มลิงก์ด้านล่างแป๊บนึงนะคะแล้วเดี๋ยวให้แคป ให้ทุกคนเข้าไปรอแนวทางที่ลิงก์ด้านล่างก่อน เออเพราะว่าเหมือนฝันได้ยินเสียงปืนอะ ทุกคนก็เลยบอกว่าเจนุกแปดค่ะปืนแปดเหรอ ปืนแปลว่าแปดเหรอแปดสี่เหรอแปดสี่ออกหวยลาวไปไงเมื่อวานอะ แปดสี่ออกหวยลาวไป แต่เจว่าสี่ยังไม่มารัฐบาลว่ะ สี่ทำไมมันมายากจังเนาะ อ่ะ กดลิงก์ด้านล่างใครพร้อมแคปแล้วพิมพ์พร้อมมา ใครพร้อมแคปแล้วพิมพ์พร้อมมา ติดเลขทะเบียนรถไว้ด้วยนะคะ ติดเลขทะเบียนรถไว้ด้วยนะงวดนี้มั่นใจในระดับหนึ่งนะคะแต่ว่าไม่ได้มั่นใจมาก แต่ก็มั่นใจพอตัวอยู่ อ่ะจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนตอนนี้เลยนะแม่นะ ใครจะเข้ากลุ่มฟรียังไม่มีงบยังไม่มีเงินเจ๊เปิดกลุ่มฟรีให้ที่ลิงก์ด้านล่าง นะคะกลุ่มฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นย้ำว่าฟรีนะคะทันคือทันเต็มแล้วคือเต็มเลยนะคะ ต้องบอกก่อนนะเดี๋ยวทุกคนเจ๊เปิดกลุ่มฟรีให้หน่อยเปิดกลุ่มฟรีให้แล้วที่ลิงก์ด้านล่างนะกดจิ้มเข้าไปแล้วกดเพิ่มเพื่อนบอกว่ามาจากเจ๊นุ นะคะ ใครพร้อมแล้วพิมพ์พร้อมมาค่ะแล้วขออีกคนละหนึ่งแชร์ แต่งวดนี้เจคิดว่าต้องมีศูนย์กับหนึ่งมาแต่ว่าไม่ใช่เจาะศูนย์หนึ่งนะต้องมีศูนย์กับหนึ่งมา มั่นใจมากว่าศูนย์กับหนึ่งจะมาแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้แปลว่าจะเจาะศูนย์หนึ่งนะหมายถึงตัวเด่น ตัวเด่นศูนย์กับหนึ่งอ่ะเจ๊ว่าน่าจะมาว่ะงวดนี้ เพราะว่าสูตรมันขึ้นศูนย์หนึ่ง นะคะแต่ว่า แต่ว่าเจาะศูนย์หนึ่งอ่ะมายาก นะคะก็เอาหนึ่งไปคู่กับอันนู้นศูนย์ไปคู่กับอันนู้นอะไรอย่างเงี้ย นะคะ เจ็ดสองหกสาม จิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนนะคะ อันนี้ถือว่าบอกนะสูตรมันเป็นเด่นศูนย์หนึ่งงวดที่แล้วอ่ะเจนุกสูตรอะเด่นสองสาม และเจชอบห้ามันเลยบังเอิญว่าเอาสองสามห้ามาใส่ แต่งวดเนี้ย สูตรสูตรมาเด่นศูนย์หนึ่งอันนี้พูดตรงๆสูตรเจนุกมาเด่นศูนย์หนึ่งนะคะแต่ว่า แต่ว่าเลขศูนย์หนึ่งมันมายากเนาะจากสถิติของรัฐบาลไทยเนี่ยเจไม่รู้นะคะแต่ว่าเจคิดว่าเลขศูนย์หนึ่งมายากมากก็เลยเอาศูนย์ไปคู่กับเลขที่ชอบหนึ่งไปคู่กับเลขที่ชอบแค่นั้นเองค่ะง่ายๆเจคิดง่ายๆค่ะ อ่ะเดี๋ยวเจนุกให้แคปแป๊บนึงนะใครเดี๋ยวให้ทุกคนเข้ากลุ่มฟรีก่อนนะใครจะเข้ากลุ่มฟรีจิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนค่ะ ใครจะเข้ากลุ่มฟรีเจนุกเปิดกลุ่มฟรีให้นะคะทันคือทันเต็มคือเต็มนะสองร้อยคนเท่านั้นนะคะ จิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนนะแม่นะแปด เก้าสิบเก้าศูนย์ แต่ในกลุ่ม วี พี ลงให้หมดทุกคนแล้วเด้อ จิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนนะอ่ะใครจะเข้ากลุ่มฟรีนะคะ เอามา เดี๋ยวให้แคป กดลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนนะคะกด double click รัวๆเลยค่ะ เจนุกปักหมุดให้แล้วนะคะ นะคะระวังโดนโกงนะคะเอาลิงก์ที่เจให้ สามพันเจ็ดร้อยคน มาแป๊บนึง เก้าศูนย์ จิ้มลิงก์ที่ด้านล่างแล้วกดเพื่อนอ่ะมา กด double click ที่ลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพื่อนๆนะแม่นะ หนึ่งร้อยคนเหลืออีกแค่หนึ่งร้อยคนนะคะกลุ่มฟรีเจนุกเปิดให้นะคะชื่อว่าสถานีรวยนะคะลิงก์ด้านล่างเลยลิงก์ด้านล่างค่ะจะมีทุกแนวทางของเจนุกนะคะ สถานีรวยนะคะทันคือทันนะคะแม่ เก้าศูนย์ จิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนนะคะ เก้าแปดห้าเจ็ด หนึ่งศูนย์ศูนย์แปดสาม โอเคมา อันนี้ ใครแคปแล้วพิมพ์สาธุรวย นะคะติดเลขทะเบียนรถไว้ด้วยสองห้า ติดเลขทะเบียนรถไว้ด้วยนะคะสองห้านะคะหรือว่ากูต้องเขียนในใบนี้วะ ไม่เอาไม่เขียนอะพอละ หนึ่ง สอง สามสี่ ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบติดเลขทะเบียนรถเจนุไว้ด้วยนะคะสองห้าห้าสองนะคะ ติดเลขทะเบียนรถไว้ด้วยนะคะส่วนเลขชอบเจใส่ลงให้ในนี้แล้วนะคะแต่ว่าติดเลขทะเบียนรถไว้ด้วยนะคะติดเลขทะเบียนรถไว้ด้วยนะคะ สองห้าห้าสองนะคะ ห้าสองสองห้าเนี่ยแหละเลขทะเบียนรถนะคะ เออติดเลขทะเบียนรถไว้ด้วยนะ ทันไหมคะ แม่แม่ทันเนาะแคปได้เนาะ